เอาล่ะ ก็คือว่าผมมีแค่ความปรารถนาเดียวคือจะหาทางรักษา ผมไม่ได้ต้องการอะไรก็ตามนะครับนะจากสิ่งที่คุณให้มาเลยครับ
As infallible as Queen Vlaakith herself.
อ่าคิดจะเคยสอนเอาไว้ว่าองค์ราชินีเนี่ยแม้แต่ตัวเธอ เองเนี่ยก็
To remove a tadpole, there are but two paths.
รู้วิธีการเอาหนอนนั้นออกจากหัว เพียงแต่ว่ามันมีสองวิธีที่จะสามารถไปถึงที่นั่นได้
Purification at a creche, or beheading. Any other cure might be offered as a lie.
ไม่รู้หรอกว่าการรักษาเนี่ยมันเป็น เรื่องจริงหรือเรื่องโกหกนะ
Cast it from your mind.
ง่ายๆก็คือว่าตอนนี้ในหัวของน้องเขาคือแบบว่าคงจะแบบไม่อยากเข้าข้างกับพวกอัศวินพวกนี้แล้วนะครับนะ ก็ไม่น่าแปลกใจอ่ะคือน้องเขาโดนฆ่าก่อนเรามานะครับ แล้วเราก็ใช้เวทมนต์ในตัวนางเราก็ชุบนางคืนนะครับนะ ใช่ไหมเราก็เรียกมาถามนะครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณเห็นนี่แหละลีฟเลยแล้วกันนะครับนะ
An abomination grows within you,
อะไรกัน น่ะขนาดนี้เนี่ยเธอยังจะหนีไปอีกเหรอเนี่ย
yet you would refuse purification.
ไม่มาร่วมมือกับฉันหรือไงกันล่ะปฏิเสธได้ไงกัน
Pah! You invite your own misery.
โอเคถ้าเกิดว่านายอยากจะเอาตัวรอดก็เชิญตามสบายนายแล้วละกันนะ ผมถือว่าเป็นคำชมในเกมนี้ละกันเนาะคุณผู้ชมครับ คือเขาชมเลยนะครับว่าโอ้โห มึงรอดมาได้ยังไงขนาดนี้โดยที่แบบกูไม่ได้ช่วยมึงเลยนะครับใช่ไหม ก็นั่นนะสิครับเนาะ ผมก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะครับนะ คำตอบมันก็ไม่ได้เข้าใจยากนะครับ ก็แค่โหลด save ใหม่นะครับ ถ้าเกิดคุณไปเส้นทางนี้นะครับนะ คุณจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีกแล้วนะครับนะ โอเคครับ โอ้โห บังคับกูมาพักผ่อนเลย อ่ะไม่เป็นไรครับ ตามนั้นแหละ เอ้า นักแสดงกลับมาอยู่นี่ได้ยังไงวะ คุยหน่อยครับ ข้าก็แค่อยู่ที่นั่นนะ
In and reviewing my latest findings.
เออ ในสิ่งที่ข้าได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง
Mind flayers, cultists, and, of course,
Mind Flayer ไอ้พวกบ้าลัทธิ แ ละแน่นอนเจ้า โ อ้โห
your esteemed company.
ได้มาร่วมทางกันเนี่ย เจ๋งชะมัดเลยพอนะครับนะไอ้เหี้ยแหวนดีนะนี่ เพราะว่าเราฮิวบ่อยอยู่แล้วนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮิวหรือว่ากินยาก็นับว่าเป็นฮิวนะครับนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะหลอกขายพี่อีกหรอกครับนะ ดูหน้าตาเขาไม่น่าไว้ใจนะครับ <laughs> ก็งานของข้าแหละ
Is my job, my friend.
สหาย
If there's anything in the world worth knowing,
ถ้าหากว่าทุกๆอย่างอยู่บนโลกใบนี้มันมีที่ อยู่และมีมูลค่าข้าก็พร้อมจะเดินมา
I assure you, I do.
รู้อะไรเกี่ยวกับเจ้า Mind Flayer บ้างล่ะ สิ่งที่ข้าพอจะเข้าใจก็คือว่าพวกเขาอะ
Practically an expert. They've tentacles, you know.
มีหนวดย่อยๆๆๆอยู่
Quite shocking.
ที่ปาก
The druid Halsin had some kind of mind flayer specimen in a jar in his quarters.
และพวก เขาเนี่ยก็ เออได้คำอธิบายจาก ท่านดรูอิดฮาชินด้วยว่า
A replica, no doubt, but truly fascinating to see up close.
พวก Mind Flayer เนี่ยเป็นสปีชีส์นะ ที่แบบ ว่าอาศัยอยู่ในโหลอะไรอย่างนั้นน่ะ คือ Mind Flayer วางแผนที่จะเอาหนอนพวกนี้ใส่ไว้ในหัวของฉันไง
That's quite impossible.
เป็นไปไม่ได้หรอกนะ
He'd have undergone ceremorphosis by now.
เจ้าอาจจะแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ตายไปแล้วมั้ง <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า
But I do know that not long after insertion, the host,
มันคืออะไร แต่ว่า ถ้าหากว่า อีกไม่นานแล้วก็ร่างกายอย่าง เจ้าเนี่ยจะกลายเป็น
that's you,
Mind Flayer ยังไงกันล่ะ
turns into a mind flayer.
อ๋อ มันเรียกว่ากระบวนการ ceramorphosis อะไรของเขานะ
As there's not a tentacle on your...
ครับนะแต่ก็นั่นแหละ
I can only assume you haven't been infected.
เจ้าก็ จะได้มีหมวกย้อยๆๆอยู่ที่ปากของเจ้ายังไงกันล่ะอ่าหรือก็คือว่าเจ้า misunderstand หรือเปล่า หรือเจ้ามีความจริงข้ออื่นที่ข้ายังไม่ทราบอีกไหม ถ้าหากว่าสิ่งที่เจ้าพูดจริงแล้วก็
You'd be a mind flayer by now.
ตอนนี้เจ้าต้องเป็น Mind Flayer แล้วสิ
You?
การติดเชื้อน่ะ
Infected by a mind flayer?
เออ โดยพวก Mind Flayer เป็นเรื่องล้อเล่นยังไงล่ะ
Ridiculous!
ไม่มีอยู่จริงหรอกไอ้ของอย่างนั้นน่ะ
Isn't it?
ใช่ไหม <laughs> นี่ตลกใช่ไหม คือเฮียแกเป็นนักแสดงตลกนะครับนะ แล้วก็ตบมุกกลับหลังเลยว่าใช่ไหม นั่นสินะ หาคำตอบด้วยตัวเองแล้วกันนะกวนตีนกลับเลยนะครับ ไม่โกงนะครับบางทีอาจจะเป็นคำตอบที่ดีก็ได้นะ
That's for the best. I'd be irresponsible not to debunk such a strange claim.
คือการที่จะมาทำบรรยากาศให้มันอึดอัดเนี่ยมันคงไม่ใช่หน้าที่ของข้าเท่าไหร่ด้วย ไปเลยไป อ่ะทำอะไรครับ คือเราจะแสดงกลให้ดูเหรอว่า เราสามารถอ่า
If I just peer in your eye,
ขอแค่มองเข้าไปในตาเจ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
I could quickly... Dear sweet
อู้คุณพระช่วย
God!
อู้พระเจ้า เออ ขอโทษนะ มึงช่วยกูได้ไหมเนี่ย เอ้ยช่วยได้ช่วยได้
Yes. I suppose I can.
ผมว่าผมช่วยได้นะครับนะ ยังไง
I'll need to research the particulars, however.
ผมต้องเอาชุดในการวิจัย มานะครับนะ
Give me a bit of time, and I'll have this little issue sorted.
ขอเวลา ผมสักนิดนึง รับรองผมสามารถหาคำตอบได้แน่นอนเอ้าตกลงว่าเฮียแกเป็นอะไรวะเนี่ย ก็คงเป็นเหมือนนักเล่าเรื่องอะแต่ความเป็นจริงกูว่าน่าจะเป็นนักวิจัยนะครับนะ